สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดอุทัยธานี วันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดหนองกระดีในหลวงพ่อเคลือบนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อเคลือบที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นรูป ของหลวงพ่อเคลือบ เป็นรูปหล่อนะครับ เนื้อนวโลหะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดหนองกระดีในอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีเราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อเคลือบที่มีความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าหลวงพ่อเคลือบนี้ก็เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดอุทัยธานีองค์หนึ่งเหมือนกันนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็มีพี่น้องสาธุชนเดินทางมาน้อมสักการะบูชากราบไหว้กันเยอะนะครับ เพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเคลือบนี้เป็นที่ขึ้นชื่อลือเสียงนะครับในเรื่องการบนบานศาลกล่าว จะบนบานศาลกล่าวอะไรก็ตามแต่นะครับก็ต้องบนด้วยมะขามเปียกหัวหมูหรือว่าเหล้าขาวนะครับตามประวัติตำนานมีกันมาแบบนี้นะครับทุกวันนี้ก็เลยต้องบนกันไปแบบนี้ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาสเดินทางมาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีก็อย่าลืมนะครับมาที่อำเภอทับทัน มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงปู่เคลือบหรือว่าหลวงพ่อเคลือบนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณโดมของวัดหนองกระดีในเก่านะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมานะครับมาแก้บนกับหลวงพ่อแล้วก็พร้อมทั้งมาน้อมสักการะบูชากราบไหว้ขอพรนะครับ สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆและผู้ชมคิดว่ามันมีสาระดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กันออกไปด้วยนะครับเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดช่วยกันนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ก็เป็นบุญมหาศาลแล้วนะครับที่ทำให้กับผู้ชมได้ดูได้ชมกันทั่วๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ มาปักหลักอยู่ที่บริเวณองค์หลวงพ่อเคลือบ นะครับเราก็อยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ชมที่กำลังติดตามชมอยู่ตอนนี้ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็นำสิ่งของหรือว่าอะไรต่างๆที่ว่าเป็น ที่ว่าเราจะมาแก้บนและมาบนบานศาลกล่าวกับหลวงพ่อเคลือบเนี่ยก็มาเลยนะครับจะเป็นหัวหมูเป็นเหล้าขาวเป็นมะขามเปียกหรือว่าจะเป็นผลไม้อะไรต่างๆก็ได้นะครับ เวลาเราบนบานศาลกล่าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาแก้บน หรือเราจะนำมาถวายโดยที่เราไม่ต้องบนบานศาลกล่าวก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็เดินทางกันมานะครับ ที่ วัดหนองกระดีในเก่าหลวงพ่อเคลือบนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเคลือบนี้ก็เป็นสายจีนนะครับ เชื้อสายก็เป็นเชื้อสายคนจีน แล้วก็ หลังจากที่หลวงพ่อเคลือบได้มา อยู่ที่วัดสถานแห่งนี้นะครับ อยู่ที่วัดหนองกระดีในสถานที่แห่งนี้ ก็ มีลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับหน้าถือตาอย่างมากมาย เพราะว่าหลวงพ่อเคลือบนี้ก็เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังมีวิชาอาคมแก่กล้านะครับ ก็ เป่าเสกเลขมนต์รักษาผู้คนด้วยน้ำมนต์น้ำมันนะครับ ก็ถือว่าหลวงพ่อเคลือบนี้ก็ มีบารมีพอสมควรนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนรู้จักกันอย่างมากมายในจังหวัดอุทัยธานีนี้ แล้วก็พร้อมทั้งเป็นต่างจังหวัดหรือจังหวัดใกล้เคียงก็ยังรู้จักกันอย่างมากมายนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมท่านใดที่ กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญนะครับ เดินทางมาเที่ยวร่วมบุญกับทางวัดสักครั้ง ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ กำลังติดตามเข้ามาติดตามกันใหม่ๆก็อย่าลืมครับ ติดตามเข้าไปที่ในช่องนะครับ Nut Travel Thai Temple นะครับ ก็ช่วยติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดหนองกระดีในเก่านะครับ มาเพื่อนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ให้เพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกัน ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเคลือบนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเคลือบนี้ก็ มีวิชาอาคมแก่กล้านะครับ ตอนสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านก็ใช้ด้วยวิธีการเป่าและรักษานะครับ กับผู้ที่มีความเจ็บป่วยผู้ที่มีความเดือดร้อน ก็สามารถจะแก้บรรเทากันได้ไปทั้งหมด สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาพาเพื่อนๆและผู้ชมมานะครับ มาเยี่ยมเยียนสถานที่มากราบไหว้ขอพรกับหลวงพ่อเคลือบที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็มาปักหลักอยู่ที่บริเวณด้านหน้าองค์หลวงพ่อเคลือบนะครับ สำหรับองค์ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ เป็นองค์ใหญ่องค์จริงนะครับ แล้วก็ส่วนองค์จำลองก็ ที่เพื่อนๆและผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้ด้านล่างนะครับ เป็นองค์เล็ก เวลาเพื่อนๆเดินทางมาแล้วก็จะมาปิดทองกันที่บริเวณตรงนี้ หรือจะขึ้นไปชั้นบนไปปิดทองที่หลวงพ่อเคลือบองค์ใหญ่ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนสถานที่มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อเคลือบนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจังหวัดอุทัยธานีมีดีอีกมากมายนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ชอบเสาะแสวงไปตามวัดถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ลองมากันที่วัดหลวงพ่อเคลือบสักครั้งนะครับวัดหนองกระดีในเก่า อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับถ้ามีโอกาสเดินทางมาแล้วก็มาเที่ยวกันเลยนะครับมาทำบุญนะครับถวายสังฆทานก็ดีทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟก็ดีทำบุญใช้หนี้สงฆ์ก็ดีหรือจะเป็นรายการบุญต่างๆนะครับ ก็ยินดีนะครับก็ขอให้เพื่อนๆและผู้ชมได้ติดตามกันมา ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้บรรยากาศดีอากาศร้อนพอสมควรนะครับ แต่ยังโชคดี โดมตรงนี้เป็นโดมใหญ่ ก็ไม่สามารถจะให้มีแดดร้อนได้เพราะโดมนี้บังแดดได้หมดเลยนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชม เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ตรงนี้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะบรรยายเป็นช่วงๆไปอ่ะช่วงนี้เราจะให้เพื่อนๆและผู้ชม ได้ดูชมกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพื่อเป็นพุทธบูชาสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ๆก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันไปได้เลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราคิดว่า เพื่อนๆและผู้ชมคงจะขอพรกันเป็นที่เรียบร้อย ขอพรกับหลวงพ่อเคลือบก็ขอให้สำเร็จกันทุกๆปรารถนานะครับ ใครปรารถนาอะไรก็ขอให้สำเร็จปรารถนาสิ่งนั้น ครับสำหรับวันนี้ พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยือนสถานที่ ของจังหวัดอุทัยธานีหลายต่อหลายที่แล้วนะครับจนสุดท้ายแล้วเราก็มาที่นี่นะครับ วัดหลวงพ่อเคลือบหนองกระดีใน แต่ชื่อเต็มๆจริงๆแล้วเรียกว่าวัดหนองกระดีในนะครับ วัดหนองกระดีในเก่า เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็มี อีกวัดหนึ่งก็คือวัดหนองกระดีในใหม่ ในปัจจุบันนี้ก็มีขึ้นมาอีกวัดหนึ่งนะครับก็เป็นวัดหนองกระดีใหม่นะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนให้ เพื่อนๆที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ถ้ามีโอกาสผ่านมายังจังหวัดอุทัยธานีก็แวะมานะครับมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อเคลือบสักครั้ง สำหรับช่วงนี้ก็เวลาไล่หลังเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ ก็เหลือเวลาไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็จะลาพาจากกันไป เพราะว่าสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็มีเพียงหลวงพ่อเคลือบ ที่เราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรอยู่ที่บริเวณตรงนี้ เดี๋ยวโอกาสหน้า เราจะไปถ่ายที่ วัดที่อยู่ด้านในด้วยนะครับ ตรงที่เราอยู่บริเวณตรงนี้ก็คืออยู่ที่ริมถนนนอกนะครับ เราก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆและผู้ชมที่ติดตามกันมาโดยตลอดทุกๆคลิป กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามาโดยตลอดก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายก็อีกเช่นเดียวกัน เราก็ขอขอบคุณพวกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรามาโดยตลอดนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ใกล้จะหมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมากันอีกนะครับ อีกสักครู่เราก็จะอำลาพาจากกันแล้วนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนสำหรับคลิปนี้ ผมอาจารย์นัทต้องขอลาไปก่อน ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ